ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเมือง Channel นะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเราจะมาหาด้วงกวางกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลำไยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาหาแมงกวางที่ สวนลำไยสวนนี้นะครับ มาดูกันว่า วันนี้นะครับ ผมจะได้กวางกันนะครับ กวางตัวใหญ่ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาหาที่ต้นแรกกันเลยครับ ลำไย เฮ้ยตกนี่ตัวครับ เป็นกวางกี้ กวางกี้ครับ มองดูดีๆกัน เผื่อมันตกครับเฮาบ่หัน นั่น ตกมานี่เห็นตัวครับ ตัวนี้ก็ กวางน้อยเห็นแล้วครับ มีกวางใหญ่อ่ะ โอเคครับตัวนี้น่าจะบ่มีแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาต้นต่อไปกันดีกว่านะครับ ต้นนี้ ดูเหมือนบ่มีลำไยนะครับ ต้องเป็นลำไยที่มัน ยังกินได้อยู่นะ ลำไยต้นนี้มันแห้งแล้วนะครับเรามาดูต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ครับต้นนี้ลำไยยัง ดีอยู่ มองดูบ่หันกวาง มันต้องเขย่าครับ โอ้ย มันปะ อะไร ใบไม้ โอเคครับบ่มีครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้เคยได้กวาง มาดูก่อนว่าต้นนี้วันนี้เขาจะได้ก็ หวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง ประเดิมด้วยลำไย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่กวางแม่ ไอ้กวางอีโม โมสองตัว หนึ่งสอง นึกว่ากวางใหญ่ฮะ อุ้ยตกนี่ ตัวนี้กวาง กี้มแล้ว บ้าเอ้ย กวางแดง ตัวน้อยครับ มาได้ตัวใหญ่ๆฮึกๆเลย อะไรอย่างวะลำไย โอเคครับต้นนี้น่าจะ มีแค่เนี้ย ไปดูต้นอื่นก่อนดีกว่า โอเคครับอะไรให้แล้วครับ ตัวนี้เคยได้ครับ ลองเขย่าดูเบาๆ มันคือลำไยครับ อุ๊ย ตกใส่หน้า โอ้ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปให้ดูทีหลังครับ ตกใส่หน้าแป๊บหนึ่ง อุ้ย ตกใส่หัวผมแล้ว กวางกี้ ให้กวางกี้ผมแล้วครับ เฮ้ย ยังลำไยครับ มันคือลำไย มีครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นน้อยดีกว่านะครับ สาธุได้กวางใหญ่ให้เตอ ตัวนี้นะครับ ใหญ่ ลำไยตก เออ ไม่มี อ้าว บ่มี บ่มี เดี๋ยวเราก็ไปดูต้นนั่นดีกว่า มาท่านผู้ชมครับ เอามาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ลำไยนักกว่าหมู่นะ แต่บ่มีกวาง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับ จะมีเหรอ มีให้เตอ มีกวางใหญ่ให้เตอ ขอละ ขอละ โอ้โห ลำไย แม้แต่กวางกี้ก็บ่มี เฮ้ย ตกมีกวางแม่น้อยสองตัว นี่ครับ ตัวน้อยมาก เอาปล่อยไว้นี่นะครับ ใครที่หันคลิปนี้แล้ว ห้ามมาสายเด็ดขาดนะ ผมจองแล้วสวนนี้ ลำไย กวางแม่มาแล้วครับ กวางแม่นักปีนี้ เราต้องปล่อยมันไป ให้มันไปเฮือนผสมพันธุ์ เผื่อหื้อปีหน้ามันมีนักกว่านี้นะครับ แบะ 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 ลำไย โอ้โห โอ้ย บ่มีครับ เดี๋ยวเราลองไปหาดูต้นอื่นดีกว่า มันมีต้นที่มีลำไยเหลืออยู่ของก่อนนี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองค่อยๆหาไปดูนะครับ หาดูกัน ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ต้นนี้กวางเยอะมาก กวางกี้ กวางแม่เป็น 10 ปุ้นนะครับ นี่แต่มีกวางส้งสักตัว แต่ลำไย ทั้งนั้นเลย กวางนักแต่บ่มีกวาง ใหญ่เลย โอเคครับเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปหาหน่อยหนึ่ง เพื่อปะ ต้นที่มีลำไยแหม ครับเหมือนว่าลำไยจะหมดสวนแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหากันที่ ใหม่กันดีกว่า สวนนี้รู้สึกว่าจะสุดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาสวนใหม่กันครับ มาดูกันว่าสวนใหม่นั่นที่ผมเคยไป แบบไปบ่อยมากไปเมื่อใดก็บ่เคยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะครับ มันจะได้ก็ ผมไม่ได้ไปสวนนั้นมาเป็นติดแล้ว มาดูกันว่า วันนี้โอเค ได้ก่อนครับ และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงสวน สุดท้ายนะครับที่ผมจะมาหาในวันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าสวนลำไยนี่นะครับจะมีกวางกันนะครับ เริ่มจากต้นแรกกันเลยนะครับ บ่มีตกเลยแม้แต่ลำไยครับ บ่มีครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปดู บนนี่หน่อย บ่เห็นกวางสักตัว ดูต้นนี้ครับต้นที่ลำไยนัก ก็บ่เห็นกวางอยู่ดิเฮ้ยนี่ตัวนึงครับ กรอบอยู่นี่ เป็นกวาง ตัวน้อยครับไม่ใหญ่ปลาล่ำ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองดูรอบๆแห่งกำเผื่อมัน มีตัวอื่นอยู่ของครับ ไม่แน่ใจว่า ต้องเขย่าอ่ะ ยุง ต้นนี้ลำไยก็เยอะอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าจะมีกวางก็ ลองไปเขย่าดูครับ ไม่มี บ่มีครับมีแต่ลำไยครับ มาดูตัวนี้ดีกว่า โอ้ย มองดูรอบๆแล้วก็บ่หันกวาง น่าจะกรอบตัวนี้สักตัวตัวใหญ่ๆนู่น ปะไปเลยจะอันนะ ไปปะสักเตือกเลย มา ถ่ายดีกว่า ดู ลำไย มีแต่ลำไยครับ โอ้โหไม่มีเลย บ่มีครับ ลำไยจัดเหมาะแต่บ่มีกวาง ดูตัวนี้ดีกว่า นี่มองรอบๆกับบ่หันกวางสักตัว ไม่มี ตัวนี้ดีกว่า ก็บ่ปะกวางแล้ว ขอลำไยกิน ตัวนี้ก็บ่มีครับ โอเคน่าจะบ่มีละส่วนนี้ เหมือนจะป้ากวางแค่ตัวเดียวเอง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอากวางตีได้วันนี้ให้ดูนะครับเป็นตัวเดียว ที่ผมได้จากสวนลำไยปุ่นนะ ตัวเดียวตีว่า ส่งที่สุดที่ได้ในวันนี้นะครับครับเดี๋ยวเราไปดูกวางที่ได้วันนี้กันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นผลงานการหากวางของผมในวันนี้นะครับ ก็เอากวางกลับมาในตัวเดียวนะครับตัวบัวใหญ่ครับนี่ครับ ผมเอามาก็เพราะว่า คิดว่านะที่บ้านผมน่าจะมีกูเปียบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำคลิป การจนกวางดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปการหากวางของผมในวันนี้นะครับ ครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมที่ดูนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวิถีคนเมือง Channel ด้วยนะครับ นี่ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ